ในคลิปนี้มาพบกับสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก แก๊งของ zoochosis ปะทะกับ zoonomaly ท่ามกลางเกาะร้าง ว่าแต่ใครจะเป็นผู้ชนะ ก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าใครจะชนะ Let's go สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในตึกร้างกันนะครับทุกคนอ่าและตอนนี้เราก็จะมาสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก ในตึกร้างกันนะครับ เพื่อที่จะให้แก๊งของ zoonomaly สู้กับแก๊งของ zoochosis ในตึกร้าง โอ้โห เป็นพื้นที่ที่แบบว่าแคบมากๆนะครับทุกคน แต่ว่าเราก็จะให้พวกมันมาต่อสู้กัน โอเค เรามาสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก กันดีกว่า อ่า นี่กล่องแรกของเรามาก็เป็นฉันคือปีศาจลิง zoonomaly โอ้ เจ้าปีศาจลิงนะครับ ตัวแรก ถัดมาเป็นเจ้า giraffe คอหัก ตัวถัดมาเป็นเจ้านกกระจอกเทศ ถัดมาเป็นฉันคือเจ้าแรด zoonomaly อ่า ก็จะเป็นแรด zoonomaly ครับทุกคน อุ้ยฟันของมัน โอ้โห โคตรคมเลยนะครับ ดูน่ากลัวมากๆอ่ะ ตัวถัดมาเป็นเจ้า เอ่อ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่นกกระจอกเทศ แต่ว่ามันคือ giraffe โอ้โห เป็น giraffe คอหัก โอ้โห ตัวถัดมาโคตรสูงนะครับ ฉันคือแมงมุมขายาว อ่า แมงมุม นี่ เจ้ากระต่าย zoonomaly เจ้าวัว ฮึบ อ่า เจ้าปีศาจปลา แล้วก็ โอ้ เจ้าแมงมุมขายาวนะครับทุกคน แล้วก็ยังมีกล่องด้านบน ฮึบ นี่ เจ้าแมว ฮึบ โอ้ ช้างก็มาด้วย จึ๊บ โอ้ ไอตัวนี้โคตรสูงครับ มันก็คือ เออ Siren Head นะครับ เอาหัวอยู่ไหนวะเนี่ย ถัดมาเลย จึ๊บ เป็นบอสแมว ฝั่งนี้ล่ะ ฮึบ ออกมาเป็นปีศาจแมว อันนี้ฮึบออกมาเป็น โอ้โห อีกแล้วครับ ก็จะเป็นเจ้า เอ่อ อะไรวะเนี่ย Siren Head มาเป็นปีศาจแรด และกล่องสุดท้ายเป็นฉันคือนกกระจอกเทศที่จมูกแหลมที่สุดในโลก อ่า เจ้านกกระจอกเทศนะครับ และนี่ก็คือสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก ของเราในรอบแรก อ่ะ คู่ต่อสู้ของพวกมันในรอบแรกนะครับทุกคน เอาแบบว่าเอาตัวที่ไม่ค่อยตัวใหญ่แล้วกัน ถ้าเป็นตัวเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นเจ้าหมาป่า แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ตัวเล็ก เออ น่าจะเป็นเจ้ากวางไหม กวางก็ตัวเล็ก อ่ะ หมาลายดีกว่า ฮึบ นี่ หมา หมาป่ากับหมาลาย อ่า ที่จะมาสู้กับแก๊งของ zoonomaly ในรอบแรก อ่ะ โอเค เรามาทำให้พวกมันกลายเป็นปีศาจ zoochosis สมบูรณ์แบบ ฉันคือ zoochosis ม้าลาย อ่า ตัวแรกของเราเป็นม้าลาย ตัวถัดมาฮึบนี่โดนกินไปเลยออกมาเป็น ฉันคือปีศาจหมาป่า zoochosis อ่านี่เลยครับทุกคนมีทั้งหมดสองตัวนะครับแก๊งของ zoochosis นะครับทุกคนอ่ะเราดูพร้อมกันนะครับว่าสงครามในรอบนี้แก๊งของ zoochosis ปะทะกับ zoonomaly ในตึกร้างใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยและใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สองอ่าน้องๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับทุกคนโอเคเรามาดูพร้อมกันว่าแก๊งของ zoonomaly หรือว่า zoochosis จะเป็นผู้ชนะ สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้โหในพื้นที่แคบในการต่อสู้เออฮ่าฮ่าเสร็จฉันในพื้นที่แคบฉันจะกินแกไอ้พวก zoonomaly ฮ่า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 โอ้โหไม่แน่โอ้โห giraffe เอาหัวต่อยนี่เป็นไงโดนกินซะเลยอ่าเอ้ยบังอาจมากทำเพื่อน giraffe ของฉันนี่ฉันจะงับหัวแกไอ้เจ้าหมากระจอกแกว่าฉันเป็นหมากระจอกงั้นเหรอนี่ กินซะเลยเออโอ้โหเรียบร้อยปีศาจปลาโดนกินอ่าโอ้ตอนนี้รู้สึกว่า วุ่นวายแน่เลยนะครับเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่อยู่ไหนเจ้ากระต่ายนี่โดนกินโอ้ อยู่สูงขนาดไหนก็สามารถกระโดดขึ้นไปได้นี่แน่แฮ่ๆกระโดดขึ้นมาสิอยู่ตรงนี้ขึ้นมาแน่จริงเอ๊ะตรงนี้ไปไม่ได้ติดติดติด เอ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โดนกินนะครับโอ้เรียบร้อยเดี๋ยวนะเจ้าปีศาจหมาเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ครับมันขึ้นไปไม่ได้เออใครก็ได้พอฉันขึ้นไปด้านบนทีฉันติดอยู่เออมันน่าจะติดครับอ่ะออกมาข้างล่าง ออกมาข้างล่างได้ไหมฮึบอ่านี่ ต้องดึงออกมาข้างล่างดึงออกมา ดึงไม่ออก อ่านี่แน่เออยังไงเจ้า Siren Head โดนเจ้าปีศาจหมาวิ่งไล่กัดแต่ฉันจะกัดขาแก ออกมาแน่ไอ้เจ้าไซเลนออกมาฉันจะกัดแก เออนี่ปกติใส่ซะเลยแต่ว่าตรงนี้นะครับยังเหลืออยู่นะฮะนี่อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงอ่าฉันมาแล้วอยู่ไหนวะมาอยู่ไหนมานี่สิไอ้เจ้าหมาป่าแกอยู่ไหนอ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เพื่อนอ่าไม่เจอไม่เจอ มันจะไปไหนวะเนี่ยอ่านี่ เอาทุกคนมันจะเดินไปฝั่งไหนเพื่อนนี่ไงฮึบอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปตรงไหนวะ ฮึบในห้องเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะเข้าไปในห้องครับทุกคนห้องไหนเอ่ย ห้องนี้เปิด ห้องนี้ก็เปิดเอ๊ะ แล้วมันจะไปไหนวะเนี่ยโอ้ยมานี่อ่านี่ไงนี่ไงเพื่อนอ่ะสู้ดิสู้ดิ เออไม่สู้ครับโอ้อ่านี่ไง เอออยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ่านี่เจอละเจอละเจอละ ไม่แน่เราร้องอะไรนักหนาฉันจะกินแก เรียบร้อยโอ้ยและผู้ที่ชนะของเราก็คือแก๊งของ zoochosis ส ในรอบที่สองเราจะให้แก๊งของ zoonomaly อยู่ฝั่งนี้บ้างกันนะครับทุกคน เรามาสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก กันเลย กล่องแรกออกมาเป็นฉันคือปีศาจแมวอ่ากล่องถัดมาเลยนะครับเออโอ้เจ้าสลามมาแล้วครับเพิ่งมาเออมีเจ้ากระต่ายด้วยเออโอ้มาอีกแล้วสำหรับเจ้าแมงมุมขายาวนี่บอสแมวโอ้เจ้ากบมาด้วย
ฉันมาช่วยกอบกู้ให้กับทีมของ zoonomaly ของฉัน แฮ่
อ่าโอ้โห รอบนี้มีไททันด้วยฮ่าฮ่า ได้เวลาที่ฉันจะต้องเอาคืนแล้วเออรอบนี้ตัวโคตรใหญ่นะครับโอ้โหสูงแบบว่าเท่ากับตึกของเราเลยโอ้โหตัวใหญ่มาก อ่ากล่องถัดมาเป็นตื้อโอ้ zoo creeper ชึบถัดมา อ่าเปิดต่ออึ๊บตึ๊บโอ้มาสองตัวเลยโอ้โห ฮ่าฮ่ารอบนี้แกงของฉันมาสองตัวพวกแกไม่รอดแน่ zoochosis ไหมโอ้โหตัวใหญ่แบบว่าเท่ากับตึกเลยนะครับ อ่าแต่ว่าเราจะให้มันอยู่ฝั่งนี้กันนะครับทุกคน ฮึบเอารอบนี้นะครับมันตัวใหญ่อะทุกคนเราก็ต้องเอาตัวใหญ่เหมือนกันอะก็จะเป็นช้างและตัวที่สูงที่สุดนั่นก็คือเจ้า giraffe อ่า giraffe ครับทุกคนโอเค เดี๋ยวทำให้พวกมันกลายร่างเป็น zoochosis อย่างสมบูรณ์กันดีกว่า ไปกันเลยนี่แน่ ได้เวลาของใน giraffe แล้ว ตัวถัดมาเจ้าช้างฮึบไม่เป็นไงออกมาเป็นช้าง zoochosis โอ้โห เรามาดูกันนะครับว่าการต่อสู้ในครั้งที่สองในตึกร้างของแก๊ง zoonomaly ปะทะกับ zoochosis ใครจะชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองอ่า น้องๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับทุกคนโอเคเรามาดูพร้อมๆกันสองแก๊งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวหาที่ยืนก่อนเอาตรงนี้แล้วกันสาม สอง หนึ่งไป โอ้โห ตัวใหญ่เกินอ่ายังไงเอ่ย แฮ่ๆแก๊งของ zoochosis มีแค่สองตัวงั้นเหรอ พวกแกไม่รอดแน่ เออยังไงนี่แน่โอ้ยโหดเกินอ่ะก็มาดิฮ่าฮ่าฮ่า นี่เปิดตีใส่โอ้โหพื้นที่โคตรแคบเลยเดินกันไม่ได้ครับทุกคน อ่าต้องเข้าทีละตัวเข้าทีละตัว นี่แน่ต่อยแล้วก็นี่เปิดตีใส่ซะเลย โอ้โหเปิดตีใส่ซะเลยแกของซูโคซิส เอ้ยฉันไม่ไหวแล้วไอ้ตัวใหญ่ ฉันไม่ชอบแกเลยฉันจะกินแกนี่เอ้ยเจ้า giraffe ของเราตายไปแล้วโอ้ไม่โอ้โห ตอนนี้นะครับซูโคซิสเหลือแค่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือเจ้าช้าง
เฮ้ยบังอาจมากแกตามเบื่อฉันเพื่อฉันช่วยล้างแค้นให้
ฮะ เรียบร้อยอย่าเดี๋ยวนะเหลือเหลือปรสิตเหลือปรสิต
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแกทำเจ้าชักก็จะทำไมได้แน่
เออยังไงเอ่ยเรียบร้อยโอ้โห และรอบที่สองผู้ที่ชนะคือแก๊งของ zoonomaly และในรอบที่สามแก๊งของ zoonomaly จะมีทั้งหมดยี่สิบตัวครับทุกคนโอเคเรามาสุ่มเปิด lucky block กันเลยอ่าเจ้าแรดมาเฮ้ยโอ้ปีศาจปลาเจ้าแมงมุมขายาวว่าแต่ในรอบนี้หัวหน้าไททันของมันจะมาอีกไหมเอ่ยโอ้รอบที่แล้วเอ้ยมาจริงด้วยฮ่าฮ่าพวกแกต้องพ่ายแพ้กับฉันเพราะว่าฉันได้กลับมาแล้วโอ้โหรอบนี้ไททันของเจ้า zoonomaly มาด้วยครับทุกคนมาแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยโอ้ยยิงไม่เข้าเอออ่าได้อยู่ แต่ว่าหลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยฮึบฮึบฮึบ ไม่เปิดเปิดมาอีกตัวไหมเอ่ยโอ้โหรอบที่แล้วพวกมีสองตัวนะครับซู zoochosis แพ้ไปเลยครับกดเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือการเปิด lucky block ในครั้งที่สามโอ้โหได้ตัวอะไรทำอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับโอเค ฝั่งคู่ต่อสู้ของไมค์ก็คือ zoochosis นะครับในรอบนี้เราจะเพิ่มมาสำหรับตัวที่ยังไม่เคยต่อสู้ตัวไหนเอ่ยอ่ะเจ้ากวางไหมเอ่ยยังไม่เคยต่อสู้ช้างช้างสู้เมื่อกี้ สิงโตสิงโตน่าจะยังไม่เอ่ย หมาป่าสู้ละจระเข้ อ่า สู้ละเจ้าลิง เจ้าเอ่อ hippo แล้วก็อีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับพื้นที่เต็มพอดีเลยเอาอะไรเอ่ยเหลือสี่ตัวสุดท้ายนี้เจ้าปีศาจหมูแล้วกันอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าในรอบที่สองนี้แก๊งของ zoonomaly ปะทะกับ zoochosis ใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly เอ้ย zoochosis เออจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สองอ่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับทุกคนโอเคเรามาดูพร้อมกันว่าใครจะชนะในรอบที่สาม สาม สอง หนึ่งไป โอ้โหรอบนี้คือแบบว่าแก๊งของ zoochosis มาล้างแค้นฉันจะมาล้างแค้นให้กับเพื่อนของฉันเฮ้ยได้ข่าวว่าไอ้เจ้าบอสหัวหน้า zoonomaly นี่โหดเหลือเกินใช่ไหมพวกเราลงจากการมาเลยในเปิดอันตีใส่ซะเลยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหรอบนี้โคตรเดือดเลยเออนี่ไงตบมาดิ มาดิมาก็ตบในเป็นไง นี่มาก็ตบมาก็ตบ รอบนี้ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ไม่แน่งับหัวไปหนึ่งที โอ้ตอนนี้นะครับแก๊งของ zoonomaly น่าจะเหลือน้อยกว่าแล้วนะครับฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วว่าแก๊งของแกไม่รอดแน่โอ้เจ้า hippo โดนกิน โอ้ เหลือตีใส่ ตอนนี้เหลือเจ้าบอสของ zoonomaly อ๋อเรียบร้อยนี่แน่เป็นไง
ลูกพี่ของแกตายแล้วรายต่อมาก็คือพวกแก
ไม่รอดแน่โอ้รอดไหม เอ๊ะโดนกินโดนกินนะครับเหมือนโดนกินเลย เฮ้ยรอดไหม อ๋อสรุปรอดนะครับทุกคนโอ้โห ไม่ใช่สิสรุปแก๊งที่ชนะคือแก๊งของ zoochosis โอ้โหแก๊งนี้คือไม่รอดนะครับทุกคนโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปไหนวะเนี่ยอ๋อ นู่นเลยครับ